ไม่นานมานี้หลังจากงานเลี้ยงของตระกูลซ่งเสร็จสิ้นลง ไม่ดี ไม่ดี ไม่ดีเลย เพราะทำไมถึงไม่สบายใจอีกล่ะ เราก็ได้ออกจากตระกูลซ่งอย่างปลอดภัยดีนี่ ก่อนหน้านี้ฉันหยิ่งยโสเกินไป ฉันไม่เคยคิดเลยว่าตระกูลซ่งจะมีอำนาจมากขนาดนี้ การแสดงของซ่งหยุนเซียงในสนามนั้น และระดับสวรรค์อีกมากมาย ว่า ว่าไงนะ ระดับสวรรค์มากมายอย่างนั้นหรอ มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปได้อย่างไร นั่น นั่นมันเป็นไปไม่ได้ ฉันกลัวว่าทุกสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับตระกูลซ่งมันจะผิด เมื่อจักรพรรดิองค์ก่อนสวรรคตอย่างกระทันหัน เพราะสังฆราชราชครูจักรวรรดิจางเริ่มการคัดเลือกจักรพรรดิโดยนายพลทั้งแปด ตระกูลผู้ปกครองสี่กลุ่มของเมืองเทียนตู ทั้งหมดตกอยู่ในแนวเดียวกัน พวกเขาต่อสู้ในสมรภูมิที่สุสานของจักรพรรดิและได้รับบาดเจ็บสาหัส ในบรรดานายพลทั้งแปดคน ซ่งและตระกูลจางต่างก็สูญเสียระดับนักบุญไป เจ้าชายทั้งสี่เสียชีวิตในการต่อสู้ครั้งนั้น ต่อมากษัตริย์แห่งเจิ้นเป่ยก็ได้ประโยชน์มากที่สุดจากการได้เป็นจักรพรรดิคนปัจจุบันของเรา ตระกูลจางล้มเหลวในการแย่งชิงอำนาจและถูกกวาดล้าง และตระกูลซ่งถูกบังคับให้หนีไปยังเมืองชายแดนเพราะพวกเขาถูกตั้งข้อหาฆ่าสมาชิกของราชวงศ์ ยิ่งกว่านั้นฉันได้ยินมาว่าจักรพรรดินีมีปัญหากับองค์จักรพรรดิและตัดความสัมพันธ์แยกจากกัน โน้ต นี่ไม่ใช่สิ่งที่เขียนขึ้นอย่างแน่นอน แต่นี่น่าจะเป็นเจตนาบอกเป็นนัยว่าจักรพรรดินีมาจากตระกูลซ่ง ฉันไม่มีวิธีการพูดด้วยถ้อยคำที่สุภาพมากนัก นายกำลังบอกว่ามีความเป็นไปได้อื่นอีกหรือไม่ โน้ต ค่อนข้างแน่ใจว่าลูกชายกำลังพูดอยู่ตรงนี้ ตั้งแต่เริ่มต้นตระกูลซ่งยอมถอยเพื่อความก้าวหน้า การซ่อนตัวในเมืองชายแดน เป็นเพียงการสละเวลาของพวกเขาเพื่อรับอำนาจ ถ้าชายชราคนนั้นของตระกูลซ่งยังไม่ตายจริงๆ งั้นซ่งหยุนเซียง นี่ ในชีวิตคนคนหนึ่ง การตัดสินใจที่สำคัญที่สุดจะเกิดขึ้นไม่กี่ครั้ง ไม่เป็นไร ฉันต้องกลับไป เพราะอย่าหุนหันพลันแล่น ในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่ง ร้านอาหาร สถานที่หรูหราที่สุดของเมืองหยวนกังสำหรับความบันเทิงและร้านอาหาร ร้านอาหารหยวนกัง มามามาพวกเธอ ท่านจางปิ้งขนมปังเพื่อฉลองความสำเร็จความร่วมมือในครั้งนี้ยินดี ยินดีต้อนรับนายน้อย โน้ต นายน้อยซ่งควรจะเป็นลูกชายคนที่สองของปู่จริงๆอ่า เริ่มต้นอย่างเข้มข้นตามมาด้วย aftertaste ที่ละเอียดอ่อนอย่างสง่างาม และปลุกวิญญาณอย่างแท้จริง นี่คือเหล้าที่ดี น่าทึ่งมาก จางต้ากุ้ย นายน้อยคนที่สอง ตระกูลจางในจงโจว ดี คุณเป็นนักดื่มที่ดี คุณเป็นฮีโร่หนุ่มที่มีชื่อเสียงในจงโจวอย่างแท้จริง ซ่งโบ ปู่คนที่สองของตระกูลซ่ง ลูกชายคนที่สองของคุณปู่ รับผิดชอบในการจัดการธุรกิจของตระกูลซ่งที่สมบูรณ์แบบมีลูกและภรรยามากมาย การเพาะปลูกอยู่ระดับโลก ท่านซ่ง คุณยกย่องผมมากเกินไป ผมเป็นแค่คนตรงไปตรงมา ผมทนไม่ได้ที่เห็นคนใช้อำนาจรังแกคนอื่น โน้ต เขาเรียกตัวเองเป็นรุ่นน้องเพื่อให้มีความเคารพ ฉันแค่แปลว่าฉันพูดภาษาอังกฤษได้เป็นธรรมชาติมากขึ้น โชคไม่ดีที่ฉันอ่อนแอนิดหน่อย ไม่ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ ท่านซ่ง นี่เป็นเหล้าที่ยอดเยี่ยมอย่างแท้จริง ฉันต้องการนำบางอย่างกลับไปไหว้ปู่ของฉัน คุณรู้ไหมว่าฉันจะซื้อได้ที่ไหน ฮ่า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  ฉันอาจจะต้องทำให้คุณผิดหวังในเรื่องนี้ สุรานี้เรียกว่าจากสวรรค์ มันมาจากโรงเบียร์ของตระกูลซ่งในเทียนตู กระบวนการต้มเบียร์นั้นหายไปนาน เหลือแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น วันนี้ฉันแค่หยิบเหยือกออกมานิดหน่อยเท่านั้น เมื่อฉันเจอฮีโร่ ช่างน่าเสียดาย มันหมดเร็วไปหน่อย ขอขนมปังอีกสักสองสามชิ้นสำหรับท่านซ่ง ท่านซ่ง ผมขอดื่มอวยพรให้คุณ แก้วที่สอง ฉันเคารพคุณ สำหรับถ้วยนี้ฉันจะทำสิ่งที่คุณต้องการ อึก อึก ขออีกแก้ว เอ๊ะ พี่จาง ไม่เป็นไร เราควรจะไปกันช้าๆ ปวดใจ นายหญิงเพิ่งส่งข้อความมาขอให้คุณรีบกลับ หัวหน้าตระกูลยังส่งบางอย่างที่คล้ายกัน เขามีบางสิ่งที่ต้องการจะพูดคุยกับคุณ เหิม พี่ซ่ง ถ้าคุณมีเรื่องสำคัญ คุณก็ไปก่อนได้ไม่เป็นไร ฉันจะนั่งตรงนี้และดื่มเอง ไม่ต้องห่วงฉัน ฮ่าฮ่าฮ่า ขอบคุณมากสำหรับความเข้าใจของพี่จาง ฉันมีงานเลี้ยงครอบครัวที่จะต้องเข้าร่วม พี่จาง อย่าดื่มเร็ว เหล้าอาจจะมีผลกระทบ ฮ่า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  ไม่ต้องห่วงพี่ซ่ง ฉันจะดื่มช้าๆ ฟรึบ อา จางเฉา ผู้ช่วยประธานกลุ่มหมู่ชุย เหมยได ทหารรับจ้างบอดี้การ์ดของซ่งโบ เหมยไดตรวจสอบอย่างรอบคอบสำหรับอนาคตอีกไม่กี่วันข้างหน้าและทำงานให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และปกป้องอย่างลับๆนายน้อยคนที่สองของตระกูลจาง ฉันกังวลว่าใครบางคนวางแผนที่จะโจมตี และอาจส่งผลกระทบต่อตระกูลซ่งได้ โรเจอร์ นายท่าน ไม่ต้องกังวล ฉันจะดูแลจุดบกพร่องอย่างระมัดระวังสถานการณ์ที่ตระกูลซ่งเป็นอย่างไรบ้าง งานเลี้ยงต้อนรับซ่งหยุนเซียงจบลงหรือยัง นายหญิงส่งข้อความมาบอกว่าซ่งหยุนรุ่ยท้าทายซ่งหยุนเซียง โห แล้วผลล่ะ เขาพ่ายแพ้อย่างที่สุด มาดามประสงค์จะพูดคุยกับคุณเมื่อคุณกลับไป อะไรกัน หยุนรุ่ยแพ้ขยะแบบนั้นนั่นหรอ เอิม ถ้าเขาแพ้เขาก็แพ้ไม่มีอะไรจะเถียงหรอนะ มาดามอยากทราบว่าเราควรไปที่ลานตะวันออกเพื่อขอโทษซ่งยุนเซียงหรือไม่ โห นายแน่ใจหรอว่านั่นคือสิ่งที่เธอพูด แน่นอนนั่นคือสิ่งที่มาดามพูด ด้วยอารมณ์ของภรรยาของฉัน เธอไม่ควรที่จะเป็นแบบนั้น เป็นไปได้ไหมว่าซ่งหยุนเซียนจะได้รับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ เมื่อเขากลับมาคราวนี้ โอเค เข้าใจแล้วกลับกันเถอะ ด้านหลังร้านอาหาร เฮ้ย หยุนรุ่ยเป็นคนหุนหันพลันแล่นเกินไป และตรงไปตรงมาเกินไป ถ้าเขาดีได้สักครึ่งหนึ่งเท่าเธอ ฉันคงโล่งใจ ผมไม่ควรได้รับคำชมเชยเช่นนี้ ถอยหลัง ไม่มีใครอยู่ที่นี่เธอไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น สำหรับตอนนี้เรียนรู้จากฉัน ฉันจะคิดวิธีที่จะให้เธอกลับไปหาตระกูลซ่ง และได้รับการยอมรับ ต่อให้คุณเป็นแบบนี้ พี่น้องคนอื่นก็ทำอะไรคุณไม่ได้ ไม่เป็นอะไร ขอเพียงความปรารถนาสุดท้ายของแม่เป็นจริง เธอยังเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลซ่ง ฉันจะช่วยให้เธอได้รับสิทธิ์คืนอย่างแน่นอน ไปกันเถอะ ขอรับ กำแพงหินดินแดนรกร้างทางตอนใต้ เมืองหยงอันทางตอนใต้ กำแพงหินดินแดนรกร้างทางตอนใต้ กำแพงเหล็กสถานีการิสัน ผู้บังคับการกองพันกำแพงเหล็ก เจ้าหน้าที่จางโปรดรอฉันรายงานการมาถึงของคุณ รายงานต่อผู้บังคับบัญชาทหารสูงสุด ผู้บัญชาการที่สอง มือขวาจางโม่มาแล้ว บอกให้เขาเข้ามา ขอรับ ซ่งชิง ลุงของซ่งหยุนเซียง ผู้บัญชาการทหารรักษาการกำแพงเหล็กหนานโจว และผู้บัญชาการกองกำลังร่วม ป้องกันดินแดนรกร้างทางตอนใต้ของอาณาจักรเทียนตู ท่านผู้บัญชาการกองพันที่สองจางโม่รายงาน จากแนวป้องกันร่วมของซีซุย นายพลหลินแห่งซีซุย เพียงติดต่อเราเพื่อแจ้งให้เราทราบว่าพวกเขากำลังจะส่งทีมเข้าไปในดินแดนรกร้างทางตอนใต้ เพื่อทดสอบสตาร์โซลทั่วไปที่ผลิตจำนวนมากในการต่อสู้ เส้นทางของพวกเขาจะผ่านฐานของพวกเรา เขากำลังขอการอนุมัติ กองทหารรักษาการกำแพงเหล็กจางโม่เจ้าหน้าที่กองพันที่สอง เอามาสิ นี่ครับท่าน เอิมยี่สิบคน ทหารสิบสองคน นักวิจัยแปดคนตามระเบียบที่ได้รับการอนุมัติ ท่านครับโปรดดื่มในขณะที่ยังร้อนๆ ครับท่านกระผมจะออกไปเดี๋ยวนี้ จัดตั้งทีมสองทีมเพื่อคุ้มกันพวกเขาอย่างรอบคอบ จงจำไว้ว่าเป็นความลับ รับทราบท่านไม่ต้องกังวล ผมรู้ว่าต้องทำอย่างไร อืม ไปเถอะ ท่านครับ เหตุใดสตรีชาวซีซุยเหล่านั้นจึงมาที่ดินแดนของเราเพื่อทดสอบเครื่องจักรใหม่ของพวกเขา พวกเขาไม่กลัวการรั่วไหลของข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องจักรใหม่เหล่านั้นให้เราทราบหรือ บ่อยครั้งที่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศพันธมิตรมีความละเอียดละอ่อนมาก เพื่อให้ได้รับการปฏิบัติที่เท่าเทียมกันและความสัมพันธ์ที่สอดคล้องกัน สิ่งสำคัญคือต้องให้คนอื่นเห็นความสามารถของเขา เอ๊ะ คุณหมายความว่าพวกเขามีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงสิ่งนี้ให้พวกเราเห็นอย่างนั้นหรอ อืม โจ๊กค่อนข้างจืดเล็กน้อย ไปเอาผักดองมา